Z T V.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีครับกับคาเฟ่ที่บอกเลยว่าวิวสวยมากครับเป็นมุมสูงนะฮะเห็นเวิ้งน้ำเห็นภูเขาด้านหลังสลับซับซ้อนสวยงามจริงๆฮะถ้าไม่เชื่อตามมาดูกันเลยครับ ถึงแล้วคุณผู้ชมครับนี่แหละครับบารมี Tea and Taste นะครับเป็นร้านกาแฟที่บอกเลยว่าวิวสุดยอดมากๆครับวิวแม่น้ำแควน้อยนะครับแล้วก็รวมถึงเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่ากาแฟเนี่ยหลักร้อยวิวหลักล้านเลยครับจะเป็นยังไงเข้าไปดูเลยฮะ ด้านในร้านนี่เข้ามารู้สึกแบบสบายๆนะผ่อนคลายครับเพราะว่าเป็นวิวกระจกทั้งหมดมองเห็นวิวด้านนอกแล้วก็ตกแต่งออกหวานๆเน้นดอกไม้เอามาประดับเอาไว้ครับเข้ามาแบบนี้รู้สึกแบบสบายใจดีฮะ เมนูที่นี่นะครับน่าทานทั้งนั้นเลยครับวันนี้เราเลือกมาสี่เมนูครับเป็นขนมสองแล้วก็เป็นเครื่องดื่มสองนะครับอันนี้จะเป็นเค้กมะตูมเค้กลูกตาลมีลูกตาลอยู่ด้านบนด้วยส่วนนี้เลยฮะกาแฟร้อนใส่นมเย็น Dirty Coffee ส่วนแก้วนี้ฮะสีสันน่าทานมากบารมีรีเฟรชครับ ขนมเค้กเนี่ยทั้งสองชิ้นเนี่ยผมชอบหมดเลยส่วนเครื่องดื่มครับอย่างบารมีรีเฟรชทานเข้าไปรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยนะครับมันได้ความหวานแล้วก็ความซ่าของโซดาที่อยู่ในนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นกาแฟใส่นมตัวนี้นี่ต้องบอกว่าความเข้มข้นของนมบวกกับกาแฟเข้ากันได้ดีมากฮะ ถึงร้านจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่การออกแบบของเขาครับลงตัวจริงๆครับเพราะว่าสามารถเลือกมุมนั่งได้หลากหลายมุมนะครับแล้วก็ที่นั่งเนี่ยเพียงพอแน่นอนแต่ละมุมก็ถ่ายรูปออกมาสวยหมดเลยฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของร้านนี้เลยครับถ่ายรูปตรงนี้จะติดนี่ฮะด้านหลังเป็น background ภูเขาสลับซับซ้อนนะครับเป็นเวิ้งน้ำอันกว้างใหญ่แล้วก็มีรางรถไฟตรงนี้ด้วยครับ แสงอาทิตย์ยามเย็นตรงจุดนี้เลยครับเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะฮะ พระอาทิตย์จะตกปุ๊บแสงกระทบน้ำตรงนี้นะฮะให้ความรู้สึกที่แบบโอ้โห สวยงามมากๆครับ คุ้มค่ามากๆฮะกับการขึ้นมาบนนี้ครับได้ทานกาแฟอร่อยๆขนมด้วยนะครับรวมถึงได้ถ่ายรูปเช็คอินและได้มองวิวสวยๆแบบนี้โอ้โหถือว่าน่าจะเป็นที่นี่ที่เดียวตรงจุดนี้นะครับที่ได้บรรยากาศสวยแบบนี้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก